ปีไมล้าปี2558มือน,นี่เองข้าพระเจ้านางทิดาลาศุศซิริมิสล้าปี2 0 1 1ขอถือโอกาสนี้อวยพรใจให้ยังทุกท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงโชคลาภลํลำรวยและปัรนนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจใหมายทุกอย่าง มีหลายคนถามน้ำบาเไปเห็น่ต้องเลือกใส่มงเซมคอร์สนี่เลยเหตุผลพอเป็นมงที่ใส่แล้วงามมันเห็นน้ำผู้ซึ้อบำมั่นใจและชีวิตของน้ำเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นน้ำมาจะใส่ไปออกงานต่างๆใส่ไปงานเลี้ยงไปงานสังสรรหรือว่าใส่ไปหาหมูนั่นจะพกติดตัวตลอดเวลาเวลาที่เขามั่นใจแล้วเช่นอย่างกระประสบผลสําเร็จ กาบาองว่ามงเซมคอร์นนี่ราคาเท่าไหร่มันบริแพงอย่างที่ทานขึ้นเลยเมื่อทานหู้แบบนี้แล้วจะลอทาเหตุอย่างฟ้ามาซื้อเป็นของขวัญให้กับคนที่ทานหากว่าจะเป็นพอ่อแม่ไอเออยน้องและคนที่ทานเคารพนับถือฟ้ามาซื้อเลยโปรโมชั่นพิเศษรุ่นสามนาคำราคาหนึวงละสี่แ0 0บาันกิบแถมเสื้อละลานหนึ่งตัวและพิเศษรุ่นสี่นาคำราคาเพียง9 7 5 0 0 0บาันกีบแถมเสือ 1, 000, 000, ้อพันล้านหนึ่งตัว อย่าลืมของแทมมีจำนวนจำกัดสำหรับท่าในใดที่เป็นเจ้าของวงเซมคอร์แล้วทางเซมคอร์เองก็ต้องขอขอบใจทุทุกท่านที่ไว้เนื้อเส้อใจพวกเขามาโดยตลอดรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายวงเซมคอร์นั้นเมนพวกเขาได้ไปสร้างไปอยู่ให้กับสังคมและจะเหตุแบบนี้ตลอดไปดังนั้นน้ำเองจึงอยากขอส่วนด้วยทุกทา่านมา่วมอุดหนุนวงเซมคอร์วงดีๆที่ไทยก็อยากมีไว้อย่างมีไฟ ง,งานต่างๆและได้พบเจอละหลายคนได้ให้ความสนใจหลายขนาดนี้และน,น้ำเองก็รู้สึกดีใจที่ว่าน้ำเลือกมงบูพิดแล้วทานเดมีมูงเสร็คอและเป็นเจ้าของหรือยังทานที่ยังมูมีไม่เป็นเจ้าของที่เฝ้าหาเป็นเจ้าของดวนทองงามเพชรงามและมงกันยังงามแบบนี้จะบ่มีไว้เป็นเจ้าของในแนวใดโปรโมชั่นพิเศษร,รุ่นสามหน้าคำราคาหนึ่งละซีเซ0 0บาักีบแถมเสื้อลาหนึ่งตัว และพิเศษรุ่นซีนาคมราคาเพียง9 7 5 0 0บาันกิบแถมเสื้อพันล้านหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวนจำกัดทานมาเกือบหนึ่งตีแล้วที่ต้องบอกว่ามงเซมคอร์สเป็นที่นิยมหลายที่สุดในตอนนี้เบิรงไปทางไหดไปใครก็ใส่มงเซมคอร์สน้ำเองก็ใส่ครอบครัวก็ใส่มูกใส่และทุกๆกคนกันยังใส่แล้วทานเดใส่หรือยังถ่ายยังต้องเฝ้าหาเป็นเจ้าของด่วนมงเซมคอร์ส โงดีๆที่จะถ่ายก็ต้องใส่ สบายดีท่ามุสมความงามอันลัมคาคำทีเจอจ้าตะการตา ไม้ทานอีกแล้วกับโมงเซมคอร์ดรุ่น3รุ่น4ีหน้าสีคำไม้ทานได้เลือกไม้ทานได้เป็นเจ้าของและมีความภูมิใจกันอีกข้างหนึ่งกับโมงเซมคอร์ดของพวกเขาและบอกไว้ว่าหลากหลายอาชีพเบิ้งเลยตอนนี้อ่าเนาะฮงซูวาจะงามอหลีเลยใส่ไปใส่โอ้ไปกระาําออหลี่เลยเบิงบ้งเบิง้งเบิ้งโอ้ยเบิงบ้งเป็นหน้าจอหน้าปัดโอ้เนาะทั้งสายแดทั้งเป็นสีคำยังพพออีกโอ้เนาะเพิ่มเป็นสีเพิ่มเป็น เพจที่มีความแวะววับ ตะการตาอิหลีทำมสมใส่ไปแล้วว่ามีแต่คนถามอิหลีข้าพเจ้าใส่ไปบนใดทำพ้องว่าโอ้ใส่ไปบนเฮ็ดเวียบบอกหรือว่าใส่ไปบนใดเพราะว่าพี่น้องหรือว่าจะเป็นคนอ้อมข้างกระทำตลอดได้ว่าเอามาด้ใส่ซื้อมันด้ใส่โอ้ยมงเส้นคอตีงามอิหลีเนาะเป็นการเพิ่มเสน่ห์อีกเสน่ห์หนึ่งเลยเวลาใส่มงนี่ไปใส่แล้วโอ้เนาะคนถามหาอิหลีเลยจากคนที่ว่าบอกเคยสนใจเขาอยู่ดียางมามาถามตลอดสนใจตลอดเพราะว่าใส่ไปแล้วมันลูลหลอิหลีใส่ปลาไหลกระถามใส่ไปลาไหลกระ ได้คอยก็เลยบอกว่าแนะนําไปเลยลดกับโมงแซมคอร์สอย่าลืมคิดหาโมงแซมคอร์สเป็นอีกหนึ่งมงที่มีามเปนเอกลักษณ์หลหลามีระดับมีหนึน่งเดียวในโลกและกําลังเป็นที่นิยมในตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษ,ษ,ษรุ่นสามหน้าคำราคาเหล,ละส่นเจ็ดบาพันกีบแถมเสื้อล่าลาหนึ่งตัวและพิเศษ,ษรุ่นสี่หน้าคำราคาเพียง9 7 5 0 0 0บาพันกีบแถมเสื้อพันล้านหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวนจำกัด พโ้อมาถึงใจคนพิเศษของทางอย่างแน่นอนอย่าลืมก็แล้วกันแจมคอสและอยากบอกไว้ว่าหลากหลายคนเลยทั้งอาชีพหลากหลายอย่างว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าจะเป็นนักธุรกิจพร้อมนั้นยังมีดารานักศิลปินนักห้อง พร้อมทั้งอีกอย่างหนึ่งคือนางสาวเล้าทานผู้สมหลายคนอิหลีเสียงต้อมฮับแท้จริงเลยที่เขาได้ใส่มงแซมคอร์ดของพวกเขาใส่ไปแล้วหลายคนให้เสียงเดียวกันเลยว,ว่าใส่ไปงดงามลูลา้าพร้อมกาไห้ความแตกต่างที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองใส่ไปงานใด้เพกระถามใส่ไปงานใดกัะลูลา้าเพราะว่ามงเฮานี่นอกจากจะเป็นมงที่ใส่เบ่งการเวลายังบพมงที่ใส่เวลาเบ่งเวลาแล้วยังสามารถเป็นเครื่องประดับที่ เป็นเครื่องที่ให้ความเพิงพอใจเป็นเครื่องประดับที่ให้คุ้นคาและก็เป็นสิ่งที่งดงามอิ่เลยสะนนั้นอยากได้แล้วมันบ่อตอนนี้หาอยากได้แล้วฮีบจับจองฮีบเป็นเจ้าของได้เลยจื้อไว้มงเส้คอสของขากับมงเส้คอรสรุ่น3รุ่น4ีหน้าสี่คานี้ให้ทันด้เลือกเป็นเจ้าของได้มักรุ่นใดจับจองเอาไปก่อนมักรุ่นใดมาเสื้อ,อไปก่อนเลยด้วยการโปรโมชั่นพิเศษรุ่น3ามหน้าคาราคาเลยละ 15, พิเศษ7 5 0ันกีบแถมเสื้อะล่าหนึ่งตัวและพิเศษรุ่นสีนาครรมราคาเพียง975,000กีบแถมเสื้อพันล่านหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวนจำกัดถ้าพ่อวัาถึงใจคนพิเศษของทานยางแน่นอนอย่าลืมก็แล้วกันแจมคอร์ส สำหรับทานยิงคิวาไซไปทานก่อยังมีความงับอยู่ในโตวบวกกับเครื่องประดับของมงแซมคอร์ดลุ่น3หน้าค้ำของพวกเขาไปแล้วจะมีความโดดเดน่นและก็มีความเซ็กซี่ลูลากันขึ้นมาเต็มที่เลยสำหรับมงแซมคอร์ตรุ่น3าหน้าค้ำที่ทานเห็นอยู่ตอนนี้อยากได้แล้วบนบอรถ้าอยากได้หรือว่าอยากใไอยู่ตอนนี้ แน่นอนว่าทานที่สมไปอยากเสือหรือว่าทานคนกันยังมันได้คําว่าบูเสือหรือว่าเป็นจิ้งใดต้องมาลองด้วยตวงทานเองเลยกับมงแซมคอสร,รุ่นสามหน้าคำอยู่ตอนนี้อยากได้เป็นเจ้าของโทมาโทมาตอนนี้ยาซ่ายาซ่าโทเข้ามาเลยตอนนี้อยากได้ควมูลลาและทานใดที่ยังคิดยากเรื่องของปากที่จะไปซื้อตอน้นผู้รักผู้ใหญ่หรือคนที่ทานหักแนะนําเลยมงแซมคอสร,ราคากระบปแพงของดีมีราคาและมี หนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษรุ่นสามนาคำราคาหน่ละ475,000แถมเสื้อละลาหนึ่งตัวและพิเศษรุ่นสี่นาคำราคาเพียง975,000แถมเสื้อพันลานหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวนจำกัดมงซ้มคอร์สของแท่ มีจำนายอยู่ที่ประเทศลาวแล้วอย่าลืมไปหาซื้อไซกันเด้อได้เบิงแล้วมันบอทนันบุชมได้เบิงแล้วอยากเป็นเจ้าของแล้วมันบอหิบม,มาเป็นเจ้าของได้เพราะว่าบางรุ่นก้มุดไปแล้วแต่เมื่อนี่เฮามานําเสนอเลยกับมงแซมคอร์สรุ่น3รุ่น4หน้าสี่คำที่ได้ใส่อย,ยู่ปัจจุบันนี้สังเกตอิลีเลยมงแซมคอร์ตข,ข,ข,ของเขาเนาะสังเกตเลยว่าจะเห็นอยู่ทางด้านหน้าปัดทนันบุชมเนาะบึงเลยจะมีเพชรอ้อมแบบโอ้ยอลังการงานตาอิลีเลยทันูุชมเนาะ สายนี้ก็เห็นมาจากคําว่าสั้นเห็นมาจากคําแท้ตั้ง5ไมค์อน5ไมค์อนที่มีการเจลไนผ่านแกนเจลไนามาที่มีความงดงามสีโบตกสีบล็ลอกสีโบ,บดํามั่นใจรวดเวลาใส่มงแซมคอร์ดของพวกเขานี้เนาะสังเกตเลยแต่มีความแตกต่างนิดหนึ่งสําหรับรุ่น C ีเนาะมงแซมคอร์ดรุ่น C ีหน้าสีค้ำนี่จะสังเกตเลยว่าจะมีความแตกต่างคือจะมีเพเทีนอกจากอ้อมหอบอยูหน้าปัดแล้วทำมุมสมสังเกตอยู่นี่ทางด้านสายมงนอกจากจะเป็นสายสีค้ำสาย เห็ดจากคำแท้แล้วยังมีเผ็ดที่อ้อมให้ความแตกต่างลูลากันอีกมาอีกระดับหนึ่งเลยกับมงแซ้คอร์ดรุ่นสีหน้าสีําและสิ่งสำคัญยังพอเลยหน้าปลาที่มีความลูลาบวกกับสายที่มีความแตกต่างบอกไว้เลยว่ามีความลูลายังพอมงแซ้คอร์ดของเขาต้องมีความแตกต่างแล้วยังมีมาตรฐานมีคุณภาพอีลี่เวลาทานใส่ไปนอกจากที่ว่าจะให้ความงามได้ทำมุสม ใส่ไปแล้วเวลาเขาใส่ไปเฮ็ดตกเฮ็ดเฮียเนาะกันยังโบแตกมีความทนทานอีกทานหม้สมและก็ใส่กันน้ำได้อีกโอ้ผู้ใดที่ว่าสนใจโดยซัพพอร์แมนหลายคนที่มักนอะเห็ดเวียกในน้ำหรือว่าหลายคนที่ว่าอยากใส่เวลาไปถึงน้ำแบบนี้ขับฮอม์โมกันน้ำได้ห้อยสนห้อยเลยและปัจจุบันนี้อยากเป็นเจ้าของและมันบอกมงแซอือมคอสของแค่มีจำน่ายอยู่ที่ประเทศลาวแล้วอย่าลืมผ่าซื้อใส่กันเนอ้อโปรโมชั่นพิเศษรุ่นสามนาคำราคาเีละ 4 0 7 5กี0แถมเสื้อละลาหนึ่งตัวและพิเศษรุ่นซีนาคำราคาเพียง9 7 5กี0แถมเสื้อพันล้านหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวนจำกัดและทานใดที่ยังคิดยากเรื่องของฝากที่จะไปซื้อต้อนผู้รักชทีงไงหรือคนที่ทานหักแนะนำเลยมงแซมคอสราคากระบอกแพง ย้ำแล้วย้ำมีอีกทานูุสมที่ติดตามสมยู่ตอนนี้หิบฮ้อนกันได้เลยเพาะความหรูหราความแตกต่างบ่มีคือไผ่บ่มีไผ่คือล้อ่าทุกทานที่ว่าติดตามสมอยู่ตอนนี้แล้วสําหรับทานสายที่ว่าติดตามสมยูนน่ไสไปแล้วเห็นข้าพเจ้าใส่ตอนนี้บอกว่าเลยว่าไผ่ที่ว่ามะขอไผ่ที่ว่ามะเอาขอชี้แนะนําเลยว่าให้เขาเจ้าได้ลองได้สวมไส้ได้ไส้นี้เลยกับมงเส้นคอร์ดรุ่น3าหน้าคํนี้ตอนนี้สาหรับทานสายเห็นแล้วใส่ก็อยากได้แต่ว่าทานยิงก็ยังมีอีกอยู่ทานยิงมีฉพาพเลยบวกกับ ความลู่หลาบวกกับความแตกต่างมีความสวยสุดงดงามเห็ดไหมิสเสนสำหรับทานยิ่งอีกเลยและบพอมงเส้นคอรุ่นสามหน้าคำนี้ไพที่วซื้อมาเป็นเจ้าของแล้วภูมิใจแล้วอยากให้ผู้อื่นต่อสามารถซื้อเป็นเจ้าของไปฝากไปต้อนให้ผู้ใดไผ่ก็มักให้ผู้ใดไผ่ก็อยากเอาสนั่นตอนนี้ไพที่สนใจเห็นอยู่ตอนนี้เบิ้งแล้เลยหน้าจอทรัพของทานจะเห็นเบอร์โทรขึ้นมาโทรมาก่อนได้ไปก่อนโทรมาได้ก่อน,มอนหมดแล้วหมดเลยสำหรับเครื่องของวกเขากับมงเส้นคอรุ่น สหน้าคำนี้ตอนนี้หิบกิ ang, o, ้งก้างโทนเข้ามาได้แล้วตอนนี้โทรมาอดแล้วเเลยถามมันหมดเนาสะสนั่นย้ำแล้วอีกทีหนึ่งกับมงของพวกเขาที่มีความหรูหราแตกต่างบมิไผ่คือและกับโบคือไผ่อีกต้องลองและมาสัมผัสด้วยตัวงท่านเองด้วยมงแซมคอร์ดรุ่น3หน้าคำหน่วยนี้เลยอย่าลืมคิดหาโมงแซมคอร์ดเป็นอีกหนึ่งมงที่มีความเป็นเอก,กลักษณ์หรูหรามี้ลดครับ มีหน,นึงเดียวในโลกและกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษรุ่นสามหนาคำราคาหน่ 4, 75, 000, ่ยละ4ี่0นบาทกีบแถมเสื้อละล่าหนึ่งตัวและพิเศษรุ่น4ี่หนาคำราคาเพียง975,000บาทกีบแถมเสื้อพันล้านหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวนจำกัดถ้าพงว่าถึงใจคนพิเศษของทางยางแน่นอนอย่าลืมก็แล้วกันแจมคอร์ เขามีอยู่3ามสาขาสศูนย์ที่สามารถเข้าไปเลือกเป็นเจ้าของได้เลยเริ่มจากศูนย์นครหลวงจันทร์เฮานี้พ่อแม่พี่น้องที่วาสาวนครหลวงจันทร์เฮาสามารถไปแระกันเบิงได้เลยสําหรับศูนย์ยูทีบ้านหนองไฮเมืองหาดายฟองนครหลวงจันทร์นี่เองนอาะสำหรับยูทีนครหลวงจันทร์เฮาสาหรับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางภาคเหนือคืออยู่ที่แขวงหลวงพะบางสามารถไปแวะได้เลยยูทีศูนย์บ้านสังฆโลกถนนเพชรสลัด เมืองหลวงพะบางแขวงหลวงพะบางไปแวะน้ากันได้เลยสาหรับพ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือทางแขวงหลวงพะบางเด้อแต่ถ้าทางแขวงสวรรคเขตนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องทางแขวงสวรรคเขตไปแวะน้ากันได้เลยอยู่ที่สาขาศูนย์บัรัตนาลังสีเหนือเนาะถนนสีสว่างวงเมืองไกสอนพรมพิหารแขวงสวรรคเขตสามารถไปแวะน้ากันได้เลยสําหรับสศูนย์นี่ข่าวดียิ่งขึ้นเลยเพราะว่าให้ทานได้ลือล้องไปสัมผัสให้ทานได้ไปลองเลือกเนาะทีทานนั่นสามารถเห็นอยู่หน้าจอ ทรัพ,พาพแล้วยังบพอเห็นตอนนี้หิบดวนเลยขับรถย่างไปหรือว่าจะไปจึงไดโปรโมชั่นพิเศษรุ่นสามหนาคำร,ราคาหน่ยละ475,000แถมเสื้อลาลาหนึ่งตัวและพิเศษรุ่น4หนาคำร,ราคาเพียง975,000แถมเสือ 1, 000, ้อพันลานหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวน,นจำกัด ัดโรดนงมงเส้คอร์รุ่น3หน้าคับหรือว่าถ้าผู้ใดที่ว่าเห็นข้าพเจ้าอยู่บอลไดอยากลองสัมผัสเบาะอยากลองเป็นกันเองแบบนี้ต้องมาลองใส่มงแซ้คอร์รุ่น3และรุ่น4หน้าสีคำนี้ข่าวดียิ่งขึ้นให้ทานได้เลือกและใก่ท่านได้ลองสัมผัสความหลูหลา เป็นกันเองอย่าลืมว่าลูลายน้อมั่งพอต้องมีคุณภาพและมีความแตกต่างทั้งทานยิงและก็ทานซ้ายอีกข้างหนึ่งเลยเลือกแล้วบอกมักแล้วบอกอยากได้แล้วมันบอกเอาไปเลยก็ได้ถ้าอยากได้ตอนนี้หิบโทรมาเลยเบอร์โทรทางหน้าจอโทรภาพสนใจทานอยู่บ้านไหนหรือว่ายูแขวงใดอยากหู้เนาะบบจะเป็นโทรมาจับจองทั้งมีการจัดทรงหรือว่าจะเป็นเข้าไปซื้ออยู่ที่ศูนย์ของเข้าเองก็ได้ว่าสั้นซื้อเป็นเจ้าของซื้อเป็นผู้ให้หรือว่าซื้อไปเป็นของขวัญให้แก คนที่ทานหักและท่านใดที่ยังคิดยากเรื่องของปากที่จะไปซื้อตอ้นผู้รักผูไงหรือคนที่ทานหักแนะนําเลยมงแซ้นคอสราคากระบแพงของดีมีราคาและมีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษรุ่นสามนาคำราคาหลึ่ละสี่แสนบาันกีบแถมเสือ้อละลานหนึ่งตัวและพิเศษรุ่นสี่นาคำราคาเพียง9 7 5 0 0 0บาพันกีบแถมเสื้อพันล้านหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวน,นจำกัด พว่มาถึงใจคนพิเศษของทานยางแน่นอนอย่าลืมก็แล้วกันแจมคอร์สรลคาพิเศษแบบนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องสาวล้วทั่วประเทศล้วเพราะว่าอย่างให้แบบพิเศษแบบนี้เพราะเป็นการให้เป็นการเสริมสล้องให้เป็นการที่มีความมลซืยนและเป็นการนิยมจากหลายๆคนหลายๆเสียงที่ใสม่มงแซมคอตหมาและได้ใสม่มงแซมคอเฮามานี่บอกไว้เลยว่าภัยก็ว,ว่าถึกใจภผก็ว,ว่ามักสั้นหลากหลายอาชีพเลยทั้งนักธุรกิจเพิ่นก่นยกโป้ให้นางงามเพิ่นกกนยังใส่โอ้ยนอนนักเรียนนักศึกษาบอกรือว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามสมยุปปจุบันนี้หาพรอวาถาได้ใส่แล้ว ใส่ไปงานใหงานเลี่ยงบอกไปงานยองไปงานสังสรรค์ไปเห็ุเวียกเห็ดงานไปใส่ก็ตามเวลาได้ใส่มงแซมคอร์ดเกยมคาตอบไว้เพราะจะมีคนข้ามาถามว่าเป็นอย่างขึ้นมางามแท้เป็นอย่างขึ้นมาใส่แล้วดูดีหรือว่าเบิ้งดีกันขึ้นมาแท้นพาวามงแซมคอร์ดรุน่นสามนาคำนี่ทำห้องว่านอทานใส่ไปแล้วจะถึกใจและใส่ไปแล้วหันมีแต่คนถามมีแต่คนข้ามาสนใจเพราะมงขงพวกเ่านี่ทำห้องว่าลูลลส เป็นเอกลักษณ์และถึกใจให้ควมพอใจและเป็นเสียงเดียวของหลายๆคนว่าแยมอีหลีเลยใส่ไปแล้วถึกใจใส่ไปแล้วคอยอยากใส่ตลอดเลยปัจจุบันนี้ราคาสุดพิเศษแล้วยำแล้วยำอีกมงแซมคอร์ดรุ่น3หน้าสีค้ามสี่แสนเจ็ดสิบันกิบราคา4ี่แสนเจ็ดสิบห้าพันกิบเท่านั้นเนาะสำหรับมงแซมคอร์ดรุ่น3หน้าสีค้าและสําหรับมงแซมคอร์ดรุ่น4หน้าสีค้าราคา 9ก้าแสนเจ็ดสิบห้ากีบเก้าแสนเจ็ดสิบห้าพันกีบหนึ่งทานมูสบีบจับจองได้เลยเพราะว่าปัจจุบันนี้ทานไหนที่เห็นดูหน้าจอโทรภาพหรือว่าทางมงเส้นคอเท้ากันยังมีหลายๆอย่างเลยทั้งมีสาขาทิวทานสามารถไปได้่าจะเป็น happening. ทางภาคเหนือได้ภาคกลางเขาได้ทั้งหลายๆแควงได้เลยนะท้าไในที่ว่าสนใจทั่วประเทศลาวทิว่าติดตามสมอยู่ปัจจุบันนี้สนใจและมันบอ สามารถสั่งซื้อโโหมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยปัจจุบันนี้หลากหลายอย่างเลยเนาะทั้งราคาที่แสนประหยัดราคาที่สมราคาแล้วยังบพออีกต้องมีคุณภาพมีความหรูหรามีความแตกต่างคุณภาพระดับโลกเลยใดสฉนนั้นต้องมาลองใส่มงแซมคอสของกเขานี่ถ่าได้ใส่แล้วท่านจะเป็นผู้นึงเลยได้ความมูสึกขึ้นข่าวพระเจ้าเลยว่าใส่ไปจะเป็นแนวใดาอย่าลืมคิดหามงแซมคอสเป็นอีกหนึ่งมงที่มีความเป็นเอกลักษณ์ หลุหลามีได้รับมีหนึ่งเดียวในโลกและกำลังเป็่นที่นิยมในตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษรุ่นสามหน้าคำราคาหนึ่ละ4 75, 000, ีเซ0 0บาันกีบแถมเสื้อละลาหนึ่งตัวและพิเศษรุ่นสี่หน้าคำราคาเพียง9 7 5 0 0 0บาันกีบแถมเสื้อพันลานหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวนจำกัดถ้าพ้องว่าถึงใจคนพิเศษของทางยางแน่นอนอย่าลืมก็แล้วกันจมคอสใสเปนเร่องาม งามอีหลีเลยงามยูพอใส่ไปแล้ว ฮูสว่าจะเบิ่งดูดีเบิ่งดีกันขึ้นมาเลยเบิ่งแล้วมีความงดงามยังพอๆต้องใส่ไปแล้วมีความโก้อีกใส่ไปงานเลี่ยงงานสังสรรค์บอกวเววานยางไปแล้วมีคนเลี้ยวเบิ้งอิลี่มองที่มีแสงที่แวววับงามตาอิลีด้วยเป็นสี่คำเนาะโอ้ยเนาะทำพอมาถึงใจเอาง่ายๆเลยสนใจรำหนอตอนนี้ฟังไปสองคำสามคำยังพอๆโบอยากให้เสื้อข้าพเจ้าหลายต้องมาลองด้วยตัวท่านเองต้องมาใส่ด้วยตัวท่านเองถ้าอยากใส่อยาก ซื้อมาไซอยากซื้อไฮไผ่อยากซื้อเป็นของขวัญซื้อไ้หัวซื้อไ้เมียซื้อไ้คนที่ทานหักอย่าลืมเบอร์โทรทางหน้าจอโทรภาพนี้และอีกหลายหลายสาขาเลยทีทางมงแซมคอสอยากให้ทานได้ลองมาสัมผัสเบองอย่าลืมเดิอก,กับมงแซมคอสเยี่ยมอีลีทานบุ้ช้มและทานใดทียังคิดยากเรื่องของฝากที่จะไปซื้อตอน้นผู้รักูุใงัยหรือคนที่ทานหักแนะนำเลยมงแซมคอโสโปรโมชั่นพิเศษรุ่นสามหน้าคำราคาเลยละ 4แสนเจ็ดสบาพันกีบแถมเสื้อล,ลาหนึ่งตัวและพิเศษรุ่นซีนาคมราคาเพียง9แสนเจบาพันกีบแถมเสื้อพันล้านหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวนจำกัดโมงแซมคอร์สของแค่มีจำน่ายอยู่ที่ประเทศลาวแล้วอย่าลืมไปหาซื้อไซกันเน้อ สบายดีพี่น้องสาวลาวทุกท่านพ่อคืออาจาร,รย์นุกันไผ่เนื่องในวันปีใหม่ของพี่น้องสาวลาวพ่อขออวยพรให้กับประชาชนท่านผู้ชมทางบ้านของพี่น้องสาวลาวจงประสบแต่ความสําเร็จความเจริญคิดถึงเงินก็ได้เงินคิดถึงคําก็ได้คําให้รอดปลอดภัยจากสิ่งอันตรายทั้งปวงพ่อขออาราธนาคุณพระศีลัตนารไตายโยมประสูติสมรุหรู่ปรินิพานองค์สมเด็จสมาสมาสพุทธเจ้า จงแพ่ไปยังทันผู้สมพี่น้องทางบ้านสาวลาวทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จทั้งมีเงินำทำทั้งมีหังม,งมีเถิดสาธุปีใหม่ปีนี้พี่น้องสาวลาวทุกท่านทั้งบริษัทของเฮามีของควรมาใหม่ เป็นมงแซมคอตร,รุ่น4ของบริษัทแซมคอต์พอผู้ทรงสิริธัญญผลหนึ่งเดียวในโลกและเป็นของแท่แน่นอนของแท่ต้องโลโกโล้แซมคอตเท่านั้นเป็นของดีของฝากเหมาะสมกับพี่น้องสาวเล่ามงแซมคอตของลูกผู้ทรงสิริธัญญผล โปรโมชั่นพิเศษรุ่น3หนาคำราคาหนึ 4, 75, ่งลัก475 0นเบพันกีบแถมเสื้อระล่าหนึ่งตัวและพิเศษรุ่น4หนาคำราคาเพียง975 0 0 0พันกีบแถมเสื้อพันล้านหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวนจำกัดพอมีทุกรุ่น โดยเฉพาะรุ่น,ในใสี่พอนั่ไซออกงานประจำระยะเทศกาลปีใหม่นี้ลูกผู้ทรงฝากเอาของดีมาให้กับพี่น้องสาวลาวทุกท่านสําหรับทุกท่านที่สั่งซื้อมองแซมคอตจะได้เสื่อมงามนึงห้อยโตเท่านั้นสมณะาบุญคุณเสื้อมีจํานวนจํากัดเฝ้าสั่งซื้อด่วนที่เมืองลาวขขงพวกเขามิสามสาขามาแจกให้กับทุกท่านให้กับพี่น้องสาวลาวที่สั่งซื้อมองแซมคอตจะได้เสื่อมงาม ลูกผู้ทรงไปนุ่งปีใหม่มีเพียงหนึ่งห้อตัวเท่านั้นใครอยากได้เฝ้าติดต่อด้วยตัวเองเลยที่บริษัทแซมคอร์ดโปรโมชั่นพิเศษรุ่น3ามนาคมราคาหน่ยละ4 7 5 0 0นบาทกีบแถมเสื้อระล่าหนึ่งตัวและพิเศษรุ่น4หนาคมราคาเพียง975,000บาพกีบแถมเสื้อพันล้านหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวนจำกัด มาเบิงมาเอาโมงดีๆไปใส่คู่ตัวของท่านโบวัาจะไปใส่เดินทางขึ้นเหนือลงใต้ใส่ค้าขายใส่ไปติดต่อธุรกิจใส่ไปนำทุกทีอย่าลืมใส่โมงแซมคอร์ดเดอร์และที่สำคัญทุกๆท่านที่ใส่โมงแซมคอร์ดแล้วท่านยังจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมและ่วมทำบุญที่บริษัทได้เห็ุมาตลอดบอกเคยปาทิพเช่นการซื้อดินทรายเข้าวัดปาลาไหล เพื่อสร้างสาธารณกุศลให้กับบัดวะอาหามให้ยั่งยืนทั้งบริษัทสัมกอดได้ห่วมสมทบทืนเห็ดบุญในเรื่องนี้บกขาดสายและทั้งบริษัทของเขาจะเห็ดแบบนี้ตลอดไป โปรโมชั่นพิเศษรุ่นสามนาคำราคาหน่ละ,ลละ4สแสนเจ็ดสิบห้าพันกีบแถมเสื้อนาฬาหนึ่งตัวและพิเศษรุ่นสี่นาคำราคาเพียงเก้าแสนเจ็ดสิบห้าพันกีบแถมเสือ 1, 000, 000, ้อพันล้านหนึ่งตัวอย่าลืมของแถมมีจำนวนจำกัดทางบริษัทแซมคอสร,รวมทั้งลูกตุ้มิริธัญญผลและกระพอขอ์ทอรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านพี่น้องสาวลาทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จมีความสุข มีเงินบิดคำใส่เดอ้อ